สนับสนุนโดย Gigabyte Deva Natural MSI Gaming Notebook Corsair MSI Component และ Acer
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา IT Reborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเมย์มี Gaming Headset นะคะ จะมาแนะนำกัน 1 รุ่นค่ะ จากแบรนด์ที่เมย์เชื่อว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนเนี่ยน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่ารู้จักในชื่ออะไร <laughs> นี่ บางคนค่ะก็เรียกแบรนด์นี้ว่า Patriot นี่ แต่บางคนก็อ่านมันว่า Patriot อ่ะ คือมันอาจจะเป็นด้วยว่ามันเคยมีหนังเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เมลกิฟสันเล่นไว้โหนานแล้วนะ คือชื่อเรื่องเนี่ยเขาอ่านมันว่า The Patriot ไง คนก็เลยอาจจะจำมาเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเราไปถามจากผู้ที่เขาผลิตนะ หรือว่าคนที่นำเข้ามาเนี่ยเขาจะอ่านว่า Patriot ค่ะ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นชื่อไหนนะ เอาเป็นว่าซื้อให้มันถูกรุ่นก็แล้วกัน ซึ่งจริงๆแล้วค่ะ แบรนด์นี้เนี่ย Product Line ของเขามีเยอะมากนะทำแม้กระทั่ง Accessory ของพวก iPhone แล้วก็แบบ Samsung Galaxy ทั้งหลายเลยนะ แล้วก็จะมีพวกSSD ด้วย ทั้งที่เป็นแบบ SATA 3 แล้วก็ M.2 ค่ะ แต่ไม่ว่านะคะ Product ที่คนในบ้านเรารู้จักเนี่ยน่าจะเป็นตัวแรมกันนี่แหละอ่ะแต่วันนี้ค่ะอย่างที่บอกไปว่าเราจะมารีวิวตัว Gaming Headset ของเขากันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามันจะมีอะไรที่พิเศษบ้างมาดูกันเลย Patriot Viper V360 Gaming Headset ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยค่ะ ว่าหูฟังตัวนี้นะ ไม่เหมาะสำหรับคนขวัญอ่อน หรือว่าพวกคนที่ตับไม่แข็งแรงนะ เพราะว่าตัวเบสมันเนี่ยสั่นยันตับจริงๆอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเริ่มที่ตัวกล่องกันก่อนค่ะ ตัวกล่องค่ะมาในโทนสีดำแดงนะคะ ก็เป็นสไตล์เกมเมอร์เลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นรูปของหูฟังนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยเขาจะมีการเจาะทะลุเอาไว้ค่ะ เพื่อให้เรามองเห็นหูฟังที่อยู่ด้านในนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นฟีเจอร์ของเจ้าหูฟังตัวนี้ค่ะ อย่างแรกเลยจะเป็นเรื่องของระบบเสียง 7.1 นะคะ ที่เขาจะมีการจำลองเสียงมาแบบ surround รอบทิศทาง สมกับชื่อรุ่นเขาว่า V360 เนี่ยแหละค่ะ ฟีเจอร์ที่ 2 นะคะ เป็นเรื่องของ Ultra Bass Response ค่ะ ตัวนี้เนี่ยแหละที่เมย์บอกว่าสั่นยันตับเลยนะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายค่ะ เป็นเรื่องของไมโครโฟนที่สามารถพับเก็บได้ มาดูดีไซน์ด้านข้างกันค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นการเจาะทะลุต่อเนื่องมาจากด้านหน้ากล่องค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนี่ก็จะเป็นรูปของหูฟังด้านข้างนะคะ แล้วก็จะเป็นโลโก้ Viper ค่ะ ส่วนด้านหลังกล่องเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของปุ่มนะคะ ที่อยู่บนหูฟัง แล้วก็เป็นสเปคของทั้งหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาหูฟังกันเลย และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าหูฟังตัวนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าเขาดีไซน์ออกมาได้ดูแข็งแรงดูดุดันนะคะ แล้วก็ดูบึกบึนด้วย เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่กำลังมองหาหูฟังที่แบบดูโหดๆหน่อยนะ แบบเป็นเกมเมอร์สายโหดเนี่ยน่าจะถูกใจกันค่ะ แล้วพอเราดูนะคะเฮ้ยขนาดของมันเนี่ยเหมือนจะใหญ่ แต่ว่าน้ำหนักค่ะ พอเวลาจับแล้วเนี่ยมันไม่ได้หนักนะ แต่ถามว่ามันเบาไหมมันก็ไม่ได้เบา เอาเป็นว่ามันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยสวมใส่ได้นานๆ โดยที่ไม่ได้รู้สึกเมื่อยหรือว่ารู้สึกอึดอัดค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจาะกันทีละส่วนเลย เดี๋ยววันนี้เมย์ขอเริ่มที่ตัวก้านมันก่อนค่ะ ก้านค่ะเขาก็ดีไซน์มาแบบโปร่งๆนะคะ ก็เลยใช้เป็นการเดินเส้นคู่มาแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีความแข็งแรงนะคะ ความยืดหยุ่นสูงด้วย นี่สามารถยืดออกมาได้แบบนี้เลย ส่วนตัวที่รัดศีรษะด้านในค่ะ เขาใช้เป็นยางสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีการพิมพ์ลายลงไปเป็นคำว่า Viper ค่ะ ใช้เป็นสีดำ glossy ก็ดูสวยงามดีนะคะ ส่วนด้านในของมันค่ะ ใช้เป็นฟองน้ำนุ่มๆนะคะ แล้วก็มีรูระบายอากาศด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาเราสวมใส่ลงไปก็จะทำให้เราสบายศีรษะมากขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะปรับระดับได้นะคะ สูงสุดก็ประมาณนี้เลย อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูตัว ear cup กันค่ะ ตัว ear cup ค่ะ ดีไซน์มาในโทนสีดำแบบนี้นะคะ ซึ่งผิวสัมผัสที่เขาใช้ค่ะ ใช้เป็นแบบ soft touch ด้วยนะทำให้มันดูหรูหราไฮโซขึ้นมาเลยทีเดียว แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นโลโก้ Viper สีแดงนะคะ ส่วนตัวตะข่ายสีดำเนี่ย ถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะ ตรงบริเวณนี้เนี่ยที่ข้างกล่องมันจะเป็นสีแดงค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเวลาที่เราเสียบใช้งานหูฟังนะคะ ไฟ LED เนี่ยมันจะติดขึ้นมาค่ะทำให้มันดูสวยงามดูดุดันมากขึ้นนะ พอพลิกมาดูด้านข้างนี่ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยทำไมตัว ear cup เนี่ยมันดูหนาดูเทอะทะจังเลย แต่ว่ามันก็เป็นข้อดีของเขาค่ะ ก็คือพื้นที่ของการเก็บเสียงเนี่ยมันจะมีมากขึ้นนะคะทำให้พวกเสียงย่านต่ำหรือว่าเสียงเบสเนี่ยมันจะสามารถขับออกมาได้ดีขึ้นค่ะ ดีไซน์ ear cup ด้านในนะคะ ใช้เป็นผ้าตะข่ายสีดำแบบนี้ค่ะ หุ้มฟองน้ำอีกทีนึงนะคะ ตัวฟองน้ำของเขาเนี่ยค่อนข้างนุ่มเลย เพราะฉะนั้นใส่ไปนานๆเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวมันจะปวดหูค่ะ แล้วก็ด้านในนะคะ ใช้เป็นผ้าสีแดงค่ะ ตัดด้วยลายตะข่ายสีดำนะคะ นี่บอกแล้วว่ามันออกแบบมาเนี่ยสำหรับชาวเกมเมอร์โดยเฉพาะนะ ส่วนเรื่องของการตอบสนองย่านความถี่ค่ะ หูฟังรุ่นนี้เนี่ยได้ตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ หูฟังตัวนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับ driver 2ตัวนะคะ main driver เนี่ยขนาดจะอยู่ที่ 40 มิลลิเมตรค่ะ เป็นแบบ Neodymium Magnet นะคะ ส่วน Sub Driver จะอยู่ที่ 30 มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งข้อดีของมันนะคะ ก็คือจะช่วยทำให้การแยกเสียงค่ะ ย่านสูง ย่านต่ำ หรือว่าเสียง surround รอบทิศทางเนี่ยสามารถทำได้ชัดเจนมากขึ้น ส่วนอีกฝั่งนึงค่ะ ก็ดีไซน์มาเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าด้านข้างจะมีปุ่มมาให้ใช้งานค่ะ ปุ่มแรกสุดเนี่ยจะเป็นตัวเปิดปิดฟีเจอร์ของเขานะคะ ก็คือตัว Ultra Bass Response ค่ะ คือใครที่ไม่อยากให้แบบว่ามันสั่นยันตับนะ ก็ปิดตัวนี้ไปค่ะ ปุ่มต่อมานะคะ เป็นตัวเพิ่มลดเสียงค่ะ นี่ก็หมุนขึ้นลงแบบนี้นะคะ ส่วนปุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวเปิดปิดไฟค่ะ แค่เปิดขึ้นมาแบบนี้ นี่ก็จะเป็นไฟ LED สีแดงนะคะ เหมือนที่อยู่ข้างกล่องเลย แล้วเขาก็มีไมโครโฟนมาให้ใช้งานด้วยนะคะ นี่ซ่อนไว้อย่างเนียนอ่ะ คือถ้าใครไม่ใช้งานนะพับเก็บเข้าไปเนี่ยรับรองค่ะไม่เกะกะเลย ทีนี้ค่ะมาดูfeeling เวลาใส่กันบ้างนะคะ นี่ก็ค่อนข้างที่จะกระชับเลยละค่ะ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักเนี่ยอย่างที่เมย์บอกไปนะคะ ว่าถึงแม้มันจะดูใหญ่ดูหนาแต่น้ำหนักเนี่ยไม่ได้เยอะเลยค่ะ พอใส่ลงมานะคะ ก็รู้สึกสบายๆค่ะ น้ำหนักของเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 360 กรัมเท่านั้นเองนะคะ ตัว ear cup ที่เขาให้มาค่ะ นี่ก็จะครอบหูเราพอดีมิดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เรายังไม่ได้ดูหนังหรือว่ายังไม่ได้ฟังเพลงนะคะ เสียงรบกวนจากภายนอกเนี่ยยังมีได้ยินอยู่บ้างค่ะ แต่จากที่เมย์ลองไปก่อนหน้านี้นะ ลองถ้าเราได้เล่นเกมหรือว่าดูหนังฟังเพลงแล้วก็เสียงที่เพื่อนๆได้ยินค่ะ จะมาจากเจ้าหูฟังตัวนี้เท่านั้นแหละก็จะเพลิดเพลินดื่มด่ำไปกับเสียงเพลงกันเลยทีเดียวนะ ทีนี้ค่ะ เรื่องของตัวไมโครโฟน เสียงที่ได้ยินเป็นยังไงนี่ก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เมย์เริ่มครอบหูเนี่ยเสียงที่เพื่อนๆได้ยินค่ะ มาจากเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยแหละนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นการบันทึกผ่านทางคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าพอร์ตเชื่อมต่อของหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ USB ค่ะอ่ะมาดูสเปคของไมโครโฟนกันสักนิดนึงนะคะ ตัวไมค์ค่ะเป็นแบบ omnidirectional นะคะ หรือว่าเป็นแบบทิศทางเดียวนั่นเองค่ะ มันก็จะช่วยตัดเสียงรบกวนจากภายนอกนะคะ แล้วก็รองรับย่านความถี่ตั้งแต่ 100 ไปจนถึง 10,000 เฮิรตซ์เลย แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่เมย์ว่านะมันเป็นข้อดีของเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยก็คือเรื่องของสัญญาณรบกวนค่ะ คือเอาง่ายๆนะ ตัวไมโครโฟนหรือว่าตัวหูฟังเนี่ยปกติแล้วถ้าเราเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ยังไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ไปจับมันอย่างนี้นะ มาเต็มเลยเสียงจีเสียงซ่าอะไรก็ไม่รู้ แต่อันนี้ค่ะ record บนคอมพิวเตอร์ด้วยซ้ำนะคะ เสียงเนี่ยยังชัดแล้วก็ยังเคลียร์ใสอยู่เลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นข้อดีของหูฟังตัวนี้เลยนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ bundle ของมันกันบ้างค่ะ เซตแรกค่ะจะเป็นตัว Quick Start Guide นะคะ Product Brochure แล้วก็เป็นสติกเกอร์ Viper ค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ชิ้นนี้นะคะ จะบรรจุมาอยู่ในนี่เลย ซองสีแดงแบบนี้ค่ะ และอุปกรณ์ bundle ชิ้นสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นถุงผ้า Viper สีดำแบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่หูฟังพกพาไปไหนมาไหนค่ะ เพราะว่าตัวหูฟังของเขาเนี่ยเป็นแบบ soft touch เนาะถ้าใส่เป้ไปเลยอย่างเดียวเนี่ยมันจะไปขูดขีดเป็นรอยได้ค่ะ เขาก็เลยให้ถุงมาด้วยซะเลยนะ ส่วนเรื่องของความยาวสายค่ะ ลืมบอกไปนะคะ จะอยู่ที่ 2.2 เมตรค่ะ แล้วก็เป็นสายถักสีดำแดงนะคะ มีตัวโช้คตัดสัญญาณรบกวนมาให้ด้วย นี่ ก็เรียกได้ว่าเป็นหูฟังรุ่นแรกเลยนะที่เมย์รีวิวแล้วรู้สึกว่าเจ้าโช้คตัวนี้เนี่ยมันช่วยได้จริงๆ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะเป็น USB อ่ะมาสรุปกันสักนิดนึงค่ะสำหรับเจ้าหูฟังตัวนี้นะ คือบอกได้เลยว่าถ้าเมย์สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ยินเสียงแบบที่เมย์ได้ยินได้นะทำไปแล้ว แต่ทีเนี้ยมันทำไม่ได้ไง ก็เลยให้ฟังแค่เฉพาะเสียงของไมโครโฟนอย่างเดียวนะคะ แต่บอกได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูหนังสงครามนะ พวกแนวแบบต่างดาวบุกโลกหรืออเวนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากจะได้ยินเสียงแบบเหมือนกับตอนมีระเบิดตุ้มตามหุ่นยนต์กระทืบพื้นปึ้งปังแล้วเหมือนไปนั่งอยู่ข้างๆหุ่นยนต์นะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะมาก เพราะว่าเสียงย่านต่ำค่ะ มันทำได้ค่อนข้างดีนะคะ ไม่มีแตกพร่าเลย และที่สำคัญอีระบบสั่นของเขาเนี่ยแหละ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เคลมมานะว่าเฮ้ยหูฟังฉันมีระบบสั่น แต่ด้วยความที่เบสมันแน่นมากๆ ฟังไปอย่างนี้เลยจริงๆ เพราะฉะนั้นค่ะ เราเตือนคุณแล้วว่านี้เนี่ยไม่เหมาะสำหรับคนที่ตับไม่แข็งแรงนะจ๊ะอ่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของการดูหนังค่ะ เล่นเกมด้วยมันก็เหมือนกันนะคะ อย่างถ้าคุณชอบเล่นเกมพวกแบบแนว Battlefield หรืออะไรที่แบบแนวต่อสู้สงครามอ่ะ คุณจะได้feeling เหมือนกับคุณไปเป็นทหารรบเพื่อชาตินี่ คุณจะได้เป็นแบบ Patriot ขนาดนั้นไหม ส่วนเรื่องราคาค่าตัวของมันค่ะ ก็ไม่ได้แพงนะ อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ร้านไหนนะคะที่มีขายสามารถเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจของโดราคูค่ะ เขาเป็นผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเมย์ให้ลายแทงไว้ด้วยในวิดีโอ description ข้างล่างนี่แหละ เดี๋ยวจะไปผิดเพจกันซะอีกนะแล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณดูราคูนะคะ ที่ส่งหูฟังตัวนี้มาให้เรารีวิวค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ เทปหน้าค่ะเมย์จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ